ครับ ไอ้ผมขอบคุณอีหลีครับ
Happy birthday to you.
พี่จุ๋มขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณ ผมเคยพูดเล่นๆกับเพื่อนว่า
ความฝันของคนเรานะคะ
ถ้าวันหนึ่งกูดังกูจะจ้างเรามาดูเลยเมื่อมึงดู
สุดยอด สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะบอสขอบคุณนะคะออเดอร์จากแม่ลิต้า
แล้วก็เมื่อนี้ครับ
USA นะคะที่ให้หมีมีช่อดอกไม้ธนบัตรได้มายืนอยู่ตรงนี้นะคะ
ผมบอท่านดัง แต่ ผมพาพี่มาหาทุกคนที่รักพี่ได้ในวันนี้ ปกติเราจะเจอพี่เขา งานทุ่งสีเมืองนะครับ แต่ปีนี้ เจอที่บ้านค้อใหญ่แล้วกันครับ ขอบคุณไอ้ครับขอบคุณ ไอ้มือกลอง ไอ้มือเบส แล้วก็ขอบคุณน้องสาวนะครับที่ไม่เคยทิ้งไปไหนเลย น้องเนทจะมาสร้างความสุขต่อ ทีมงานลามานูนนะครับขอบคุณน้องสาวมากๆนะครับ อีหละ ไอ้ฝากเขียนกันนะ ขอบคุณผู้จัดการใหญ่นะครับพี่ใหญ่ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณบริษัทครับ ขอบคุณมากครับ ครับอันนี้ให้ผมพูดเดี่ยวไหมวะ ว่าเกี่ยวกับไหนมั้งครับ ขอบคุณครับ ขอเสียงคนรักวงลามนูนหนะครับ แล้วก็ขอเสียงคนรักวงเนตรพรอำนาจนะครับ โอเคครับ ถ้ามาอย่างนี้ทุกปีผมเสียวอายมากทุกปีได้ปะครับ หันอายก็เศร้าลองเพลงไอ ได้เลยครับ
อาทิตย์หน้าค่ะบอส
ช่วยกัน
วันนี้พิเศษ วันนี้พิเศษเสียงดังๆให้กับน้องนกด้วย วันนี้น้องนกจะร้องเพลงแฟนเก่าให้พวกเราได้ฟังกันนะฮะ พร้อมไหมฮะ พร้อมไหม
มาเอาปีกผีเสียลงให้ ของตาเพิ่น ขอบคุณมากนะครับ แม่ลิต้า USA